เป็นเครื่องบินคุ้มกันนะครับตอนนี้มีทหารคอยที่จะ คุ้มกันด้วยนะครับมี door gunner นะ door gunner ที่จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แท็กซี่ไปแล้วนะ take off ขึ้นไปแล้ว take off ขึ้นไปนะครับ บินโดยนายยักษ์นะครับนายยักษ์เราวันนี้มาบินให้หนูน้องได้ชมอ่า เป็นประเภท MD ห้าร้อยนะครับเป็นเครื่องบินตรวจการและเครื่องบินที่คล่องแคล่วในพื้นที่นะครับ พอไปน้องๆหนูๆได้ดูด้วยนะครับ นะ ทหารอยู่ด้านซ้ายนะครับตอนนี้เป็น door gunner พร้อมนักบินนะครับ โฉบเฉี่ยวใกล้ๆตัวย่อส่วนมาจากลาโคต้าที่จอดอยู่ด้านนู้นนะครับตระกูลเดียวกัน เป็นเครื่องบินที่ใช้น้ำมันนะใช้น้ำมันในการบินนะครับ โดยนายยักษ์นะครับนายยักษ์กำลังบินให้เราชมมาดูใกล้ๆได้ครับดูในเต็นท์ได้จะได้ไม่ร้อนนะครับอยู่ด้านมุมด้านข้างเต็นท์เรานะครับ เป็นการบินเดินทาง มาให้ชม บินเลียพื้นเลยครับหนึ่งเมตรตอนนี้เลียพื้นหนึ่งเมตร นะครับไปทางด้านท้ายสนามนะครับเอาเข้าไปด้านหน้านิดนึงนายยักษ์ ขอไปด้านหน้านิดนึงครับ เดี๋ยวพารามอเตอร์มาแล้วนายยักษ์เอาไปด้านหน้าเลย อ่าโอเคครับ MD ห้าร้อยบินโดยนายยักษ์นะครับ ตัวจริงอยู่ด้านหน้าด้านหน้าขวาเรานู่นนะครับจอดอยู่เป็นลาโกต้า ตระกูลเดียวกันครับ ตอนนี้หน้าประมาณสี่ที่นั่งเป็นเครื่องบินที่สี่ที่นั่งนะครับตอนนี้ จำลองออกมามี ทหารคอยคุ้มกันหรือว่า door gunner อยู่ด้านข้างด้วยนะครับนักบินอีกสองท่านผู้โดยสารอีกหนึ่งคนมาในนั้นมีสี่ท่าน
ตอนนี้โทรศัพท์ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ
โทรศัพท์เหลือน้อยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้กำลังกลับไปเอาที่บริษัทอยู่ประมาณร้อยกว่าเครื่อง
ไม่รู้ว่าไม่เหลือให้ผมเครื่องนึงมีเรื่องอ่ะ <laughs> เมื่อเช้าย่อแย่ไปครับตอนนี้ทูมูฟก็มาช่วย
ใช่ครับ
ดูแลหนูๆน้องๆนะครับมาบริการ
มาขอเบอร์ได้นะครับ ขอเบอร์ที่น้องๆทูได้นะครับ เบอร์ใหม่นะครับไม่ใช่เบอร์น้องๆเขานะ อ่าแจกซิมฟรีนะครับ
ครับนายยักษ์เราบิน MD ห้าร้อยให้หนูน้องชมอยู่ครับทางด้านหน้าเต็นท์เครื่องบินเรา วันนี้ก็ไปหลายที่นะวันนี้ก็มาที่เรานะก็ถือว่าเป็นโชคดีนะนายยักษ์นำเครื่องของนายยักษ์มาบินให้เราชมนะครับบินจบเกี่ยวโชว์เตี้ยๆต่ำๆให้หนูน้องดู นะครับท่านก็บินมามากมายบินเดินทางนะครับบินซิ่งให้ด้วยนะ อ่าบินซิ่งให้ด้วยคิดได้ว่าอะไรนายยักษ์ อ่านะครับ low pass บินผ่านช้าๆนั่นเองนะครับ แล้วมีแตะ touch and go อีกนะ แตะแล้วยกตัวอะไรมีเยอะแยะท่าบินนะครับเลียพื้นนะครับหนึ่งฟุตหนึ่งฟุต บินโจมตีบินเข้าโจมตีที่หมายด้วยความเร็วนะครับเลี้ยวพื้นไปเลี้ยวยอดไม้ไปแล้วก็ไปโผล่ที่หมายทำลายที่หมายแล้วก็บินกลับนะครับเป็นยุทธวิธี มาดูกันได้นะตอนนี้ระยะกำลังบินโฉบเฉี่ยว นะครับตระกูล MD ห้าร้อย ตัวใหญ่ของจริงก็อยู่ด้านขวานู่นนะตระกูลเดียวกันนะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับเครื่องพร้อมซิม สิบเก้าบาท
ดาวเป็นไงมาอีกแล้วเหรอโอ้มีเวลายี่สิบนาทีครับหนูๆน้องมายี่สิบนาทีอ่ะได้ขึ้นกันจริงๆเกี่ยวร่มสักคนก็ดี